จะไปภูเขาไฟว่าไม่จะไปหาที่นนท์ที่มีแล้ว
ไปขึ้นไปข้างบนนี่ไป นี่ ขึ้นไปข้างบนนู่น เนี่ยไปเล่น ไป ไปดิขึ้นนี่เข้าไปดิเนี่ยเข้าไปดิ นี่นี่มาลิเข้ามาเนี่ย อันนี้พาน้องมาลิครับมาเล่นฮาร์เบอร์แลนด์ที่เซ็นทรัลเวสเกตนะครับ อ่าค่าบัตรของเด็กนี่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ของผู้ใหญ่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบครับบวกถุงเท้าคู่ละหกสิบครับ ก็เป็นเจ็ดร้อย นิดๆครับ โอ้โห เอาไปดิไปเร็วเยอะแยะ โอ้โอ้ค่อยๆเดินนะ เออไปดิไปโอ้ย
มากเลยอ่ะ
ไปดิขึ้นไปเดินขึ้นไปเร็ว
น่าเล่นอ่ะ
โอ้มาลีมา
ไหนอ่ะ เล่นขึ้นทางไหน ไหนอ่ะ
ไปดิเดินขึ้นไป
ทางนี้เหรอ
เดี๋ยวพ่อพาไปสไลเดอร์นี้ ไปเดินขึ้นไปทางนี้เอาขึ้นมา โหสูงมากครับ วันนี้พามาลีมาเล่น ที่ฮาร์เบอร์แลนด์นะ อ่ะ ผมเมื่อกี้เล่นสไลเดอร์มา เราจะลงสไลด์อันนี้แบบเตี้ยๆนะครับ เตี้ยๆ เมื่อกี้ไปลงสีม่วงมาโหผู้ใหญ่ยังเสียวเลย อ่ะ มาลีนั่งกับพ่ออย่างนี้นะครับ เขามีผู้ปกครองแล้วเด็กเล็กนะ ทำชูนิ้วค่ะ อ่าดู หนึ่งสองปึ๊บ อ่าโอ้โอ้โอ้นี่พ่อพาไปเล่นโซนเด็กไป อันนี้ไหมล่ะ ฮะ อันนี้สูงมากครับ สูงมากเด็กเล็กเล่นไม่ได้ นะอันส้มนี่ไหมพ่อพาไปเล่นอันส้มนะ ไป ขึ้นไปนะอันส้มนี่นะ ซิกแซกอะไรเรา ไปดู อันนี้แบบเตี้ยๆนะครับสไลเดอร์เตี้ยๆ slow เร็วเอาไว้ slow อันนี้นะมาเลยไปกับพ่อ กลัวเปล่า กลัว <laughs> อ่ะ อึ๊บ อึ๊บ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งสอง โอ้เป็นไงชอบป่ะ เสียวไหม โอ้ยบอบอลเนี่ยนี่ไปเล่นบอบอลเปล่า ไปเล่นบอบอล อ๋อนี่เปล่าเนี่ยนี่ลิ มาลิ อ่ะไปไปบอบอลไป อ่ะ อึ๊บ อ่ะ พอบอกแล้วให้ใส่กางเกงไอ้นี่มาอ้าวไปเดินดีๆนะล้มนะ เดี๋ยวลื่นล้มนะคลานไปก็ได้เออ คลานไปมีบอลบอลมีไฟด้วย มีไฟด้วย <laughs> ค่อยๆเดินเดี๋ยวล้ม เอาขึ้นไปดิ ไปเลย ขึ้นไปดิ เดี๋ยวดูที่มีอะไรบ้าง เอิร์ธเอิร์ธ เดี๋ยววิ่งไล่กัน วิ่งไล่กัน นี่อยู่นี่
พ่อ พ่อเป็นแม่ค้าด้วย
แม่ค้า จะกินอะไรคะ กินอะไร
ไอติม
อ่า เสิร์ฟแล้วค่ะ จิ๊ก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 อ่า อ่าเสิร์ฟแล้วค่ะ แล้วลบให้น้องเหรอ <laughs> อ่ะมานี่เร็วไปฝั่งนี้ปะ โอ้ยมารีอยู่ไหนเนี่ย โอ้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  มันกิ้งอะกิ้งให้พ่อดูเลยเนี่ยกิ้งกันเนี่ย ไปเอาหน้าแทงเอาไปเลยเออนั่นแหละไปเลยเอา มารีดปลาหมึกทีเร็ว เอารีดมา อืบเดี๋ยวดิ ดันมาดันมา <laughs> ไม่กล้านี่ดูพ่อ นี่ดูพ่ออย่างนี้อย่างนี้ นี่ อ่ะเร็ว อ่ะเร็วรีบมาหาพ่อเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวพ่อรับ เร็ว รีบมา รีบมาเลยเออกิ้งมาพ่อรับมา เร็ว อ่ะกิ้งมาดิดันมา กิ้งมาอือ <laughs> หิวน้ำเปล่าหิวน้ำบอกนะเจ็บคอเหรอ ไปสไลเดอร์ไป ทำอะไรอ่ะ โอ้ยมีเพลงเพลงด้วย
อยากลงไปข้างล่างอ่ะ
อ่ะไปข้างล่างไหน อ่ะไปไปไป นี่นี่นี่ข้างล่างอยู่นี่ อ่ะใส่อีกเร็ว ใกล้เต็มแล้ว ใส่ลูกบอลลงไปก็ดูปุ๊บปุ๊บขึ้นไป อ๋อขึ้นไปแล้วปุ๊บปุ๊บ จะเต็มแล้วเร็ว อ่ะดู อ่า เต็มแล้วเอาเร็วๆอ่ะ เอาดูจะตกแล้วจะตกยัง เอาเอา โอ้ย อ่ะเร็วมันจะตกไหมยัง เอาเร็ว ปึ๊บปึ๊บ โอ้โหตกลงมาแล้ว นั่งห่วงยางนี่นะครับ กล้าจะกล้าลงมาหรอ
อะไรไม่ลูก ไม่เป็นอะไรเก่งมากไม่ลงลงแล้ว
เอาไหมเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่มานี่ก่อน อ่ะขึ้นนี้ จับดีๆนะจับ จับนี่ เออจับดีๆนะ
เธอชูสองนิ้วให้แม่ก่อน
จับดีๆนะห้ามปล่อยนะจับดีๆนะ
พร้อมนะสองนิ้ว
เอาเอาขาไว้งี้ได้ใช่ไหม อ้าว กอดดีๆนะกอดแน่นๆนะอ้าว เอาไปเลยมะลิไปเลยกอดดีๆไปแล้วไปแล้ว โอ้ไปแล้วไปแล้วกอดดีๆกอดดีๆ กอดดีๆ นะไป เล่น อ่ะมา เร็ว
เอาอีกนะ
เล่นคนเดียวได้ป่ะเอาขึ้นดีๆ
ไปกับพี่โจอ่ะเออไปกับไปไปด้วยกันไปด้วยกัน
อ่ะมานี่เร็วมาทางนี้ ไปคนเดียวได้เปล่าหรือให้พ่อไปด้วย อ่าอ่าอ่า ยังไงครับ อ่าโอเคครับ ขอบคุณครับไปแล้ว
เอาอีกปะ เอาไปไป
อ่า อึ๊บอึ๊บ พอยัง อ่า พอยังลูก ไปปั่นจักรยานนู่นไป
นี่เดี๋ยว
เรื่อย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 นู่นเรื่อยขึ้นข้างบน ฮะ ไหนเข้าทางไหน เข้าทางไหน เบาๆช้าๆ ไปปั่นจักรยานเหรอโอ้ค่อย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 ๆ เดี๋ยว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  หนูจะเล่นอะไรหนูจะเล่นอะไรลูก นี่นี่ จะเล่นอะไรลูก นี่นี่นี่ทางนี้
เล่นอื่น
ไหนอ่ะสเก็ตเดอร์สไลเดอร์เอ้ยไปเลยบอลยักษ์ไปเลยเข้าไม่ได้ <laughs> ใส่กางเกงยีนมาเอาเอาขาเข้า ว่าเอาไม่ดู อืม ตึง โอ้ โอ้ไปไหนแล้ววะมารีไปไหนแล้วเนี่ยโอ้อยู่นี่เอง โอ้ โอ้ยบอลทับแล้วโอ้ยบอลทับ บอลทับแล้วบอลทับแล้ว โอ้ บอลทับแล้ว โอ้ยใส่กางเกงมาไม่ไม่เหมาะ เอ๊บ ไปไหนต่อ ไปสไลเดอร์สไลเดอร์มี เดี๋ยวหมดเวลาแล้วนะอีกครึ่งชั่วโมงสไลเดอร์เหรอ โอ้โห เนี่ยสไลเดอร์หลอดนี้เปล่า
สไลเดอร์รออะไรอ่ะ
ฮะ
สไลเดอร์รอนี่เหรอ
นี่ไง ขึ้นไปดูดิ ขึ้นได้ปะเนี่ย ฮาร์เบอร์แลนด์ อ๋อข้างบนเป็นไอซ์สเก็ตเหรอ นั่งตักนะครับ นั่งตักไหมนั่งตักพ่อไหม กดทำไมอ่ะ
ต้องกดด้วย
ฮะ
ต้องกด
กดทำไมอ่ะ
ต้องกดด้วย
เหรอ อันนี้ต้องกดเพื่ออะไรครับเนี่ย
อ่าสตาร์ทครับ ปุ่มสตาร์ทอะครับเวลาเริ่มแต่ว่าน้องยังลงไม่ได้นะน้อง
อ๋อ ถ้าถ้าผู้ปกครองลงด้วยไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ครับซ้อนกันไม่ได้แต่ว่าท่อข้างล่างมันมีแบบหักลงไปด้วย
อ๋อซ้อนกันไม่ได้ อ๋อ
กระแทก
อ๋อมันสูงลูกลงไม่ได้หนูยังตัวเล็กอยู่ต้องกินข้าวเยอะนะ โอเค ไปไปเลย โอ้ ไปไหนสูงแล้วไม่ได้แล้ว เออเออเออเด้งไป นู่นอะไรอ่ะทางนู้นอะไรอ่ะนู้นอ่ะ ขึ้นไม่ได้อึ๊บ <laughs> เอาไม่เดี๋ยวพ่ออุ้ม โอ้โอ้ขึ้นไม่ได้ หนึ่งสองอึ๊บ ไป ขึ้นไม่ได้อีกแล้ว หนึ่งสองอึ๊บ ไป เออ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  ใหญ่มากนะครับฮาร์เบอร์แลนด์ ผู้ใหญ่ก็เล่นได้นะ <laughs> ราคาถูกกว่าเด็กเยอะ ร้อยเจ็ดสิบบาท
เรายังไม่ได้เล่นอันนู้น
อ๋อไปเล่นอันนี้ไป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  อยู่ตรงนี้เดี๋ยวพ่อพาไปเดี๋ยวไปเล่นข้างล่างนี่ครับบอลบอล กรีด กรีดทำไม
น้องบอลน่ะ
ไปทางนี้ มาเร็ว
ลองดู
อีกรอบรอบสุดท้ายนะ